ที่เดิมที่เดิม
อ่าโอ้ยล้ม
อยากดูไว้แล้ว
ระวังระวังระวังบดบด
ระวังสีไฟด้วยนะไอ้บนอ่ะ เฮ้ยสามแยกเข้าแล้วอ่ะใครดูยาววะ หน้าเอหน้าเอ
Bomb has been planted.
บอกให้ดูยาวคนหนึ่งทำไมไม่ดูอ่ะ ดูยาวคนหนึ่ง ไปดูท่านเอไปเลย ดูยาวคนหนึ่งขึ้นบีขึ้นเอบนคนหนึ่ง
อยู่ผมอยู่
แขนพี่ ยาวมาแล้วยาว
เข้าจนได้ไอ้เหี้ย
พี่หลัง
พี่เรียกวางมัน
ไปดูฝั่งนู้นเลย แตกหน้าเอ
Helmet protection.
โอ้ยเลือดกูเหลือ9อ่ะ ตั้มดูท่านเอไหม บันไดขั้นที่ห้าบันไดขั้นที่ห้า โอเคเดินนะรอช่วยอยู่
ไม่ช่วยพี่บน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 พี่บน
แท็กขึ้นบนช่วยกันกล้อง ตั้มตั้มตั้มใจเย็นตั้มระวังอีก
ตายแล้วพี่ตายแล้ว
ตายสอง
เอเสร็จไปหนึ่ง
เพื่อนไม่ช่วยพี่บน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 พี่บน
ตั้มดูท่านเอไหม บันไดขั้นที่ห้าบันไดขั้นที่ห้า โอเคเดินนะรอช่วยอยู่ แท็กขึ้นบนช่วยกันกล้อง ตั้มตั้มตั้มใจเย็นตั้มระวังอีก
ตายแล้วพี่ตายแล้ว
ตายสอง
เอเสร็จไปหนึ่ง
เพื่อน
แ
เล่นถอยหลังเลย
อยู่ไหนไม่มีเนี่ย ยังไม่เห็นเลยเนี่ย
ตายแล้วเหรอพี่
ไปที่เดิมที่เดิม
หมุน
Okay, let's go.
ทำอะไรต่อ
ไปถึงป้อมเลย
มึงมี คว้างระเบิดบวกหนึ่งป่ะวะถ้าไม่มีก็คว้างไม่ถึงนะเว้ย
ไม่ได้แล้ว
โอ้โหโหดโหด มาเหรอตั้ม ตั้มดูไหม
บนบนบน เดี๋ยว แจ็คระวัง
โอ้ย
บนระวังหลัง
ไอ้ตั้มดูแบบนี้มันบอกใครไม่ได้นะเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว เรียกนี่แหละ
โลโล เป๊ะ
ตั้มดูเอไว้เลย โอเค สวย ตั้มดูเอพี่ไปดูบีเอง บีบีบี
Bomb has been planted.
สวย อะไรกันอ่ะ หลบเหล็ก
Bomb defused. Mission success.
ไปเลยไปเลยที่เดิมที่เดิม ไอ้ตั้มหายเนี่ยตั้มโอ้อันนี้ไม่หาย
หืม
มาแล้วตั้ม สวยมาแล้วตั้มตั้มมาแล้ว
อะไรตูน ฮะ บัตรเลยนะก็ร้านนี่ไงร้านนี้ก็มี
อีกตัวเดียวตัวเดียว
ไอ้บนบนบนนี่แหละนี่แหละ
เอบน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 
บนบน
อ่ะฮะ
บนลง
ระวังโดดแท่นระวังโดดแท่นตั้มตั้มดู แท่นเองไหม
Double kill.
สวย
Okay, let's go.
มึงก็ไม่ยิงเออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตั้มถอย
กูใส่เออ
เจ็บเจ็บเจ็บ ตั้มตั้มมาแล้วตั้มตั้มช่วยด้วย ไอ้ตั้มหายอ่ะไอ้
คุณกำลังคิดอะไรอยู่
ท่านนี้ท่าน เอท่านเอ ท่านหลังท่านตัวนึง ท่าน
พี่เล่นจบยังเนี่ย
ระวังอีบนระวังอีบนสามแยกสามแยก
ไม่ได้ถามมึงไอ้ตูน
ขึ้นนี่อยู่ดีรักอะก็ เดินไปเอา
Bomb has been planted.
บีบีบี บีบีเอวะ
เอเอเอ
เอ
โดนโดนโดน ลง เอ้ยปืนปืน
ข้างล่างก็มี
ระวังโดดหลัง
เฮ้ยข้างบนก็มีข้างบนก็มีพูดผิด
ไปเลยไปเลยไปเลย มาแล้ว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 
อันแรกอะไร
มาแล้ว
อีกวินเดียว ห้อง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 
ต้อมมาดูท่านเดี๋ยวพี่
ห้อง บัตบิ๊กบอม ดูตูนจะได้อะไรตูน
โอเคโอเค ท่านมาแล้ว ระวังโดดนะต้อม
โป๊ะ2,000ไฟ ดูเลย
ระวังโดดตรงอีบนนะต้อม
พี่ช่วยเอบนหนึ่งพี่
ห้อง
โอ้ยต้องแตก
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
แบ็คลงช่วยกูหน่อยเฮ้ย
เลยระวังระวัง
เฮ้ยอยู่ฝั่งไอเวสเหรอเฮ้ย โอ้สบายหมด
โอ้โหปืนกูหมด
3 ชั่วโมง
หน้าเอหน้าเอตัวนึง
Bomb has been planted.
กูข้างมึง มูโดนนัดเดียวไม่ตาย
โหเลือดเต็มครับ
โอ้โห
Okay, let's go.
ดัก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  ปล่อยท่านดีกว่ามันต้อง เปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุดบ้าง
ยิงไม่ตายค่ะ
หายหายหาย 12มันค่อยก็พยายาม ไม่ไหวถอยต้อมสามแยก ยาวยาว
ว้า
โอ้โหสวยต้อม ต้อมระวังสามแยกนี่ต้อมแท่นแท่นแท่น
ไอ้ตัวหนึ่ง ตาย
โอ้โหโดนปาดตายกันหมดเลย
น้อยหนึ่ง
ก็
โอ้ ตาย
อุ๊ยยิงไม่โดนนะเฮีย
มาด้วยอะไร
Red team win.